คำถามที่สอง มีคำถามครับ เอ่อ จากคลิป เอ๊ย ไม่เป็นไร ถามว่า มีคำถามครับ ข้อ หนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อ สภาวะตลาดที่เงินมันเฟ้อ เราควรเลือกบริษัทที่มีอัตรากำไรขั้นต้น หรืออัตรากำไรสุทธิเยอะมากกว่า เอ๊ย โทษที เราควรเลือกบริษัทที่มีอัตรากำไรขั้นต้นหารอัตรากำไรสุทธิเยอะ มากกว่าอัตรากำไรขั้นต้นหารอัตรากำไรสุทธิน้อยใช่ไหมครับ
เออ <coughs> พี่คิดว่านะครับ
พี่ เขามียกตัวอย่างด้วย
คือ
พี่เก็ตใช่ไหม
เก็ตเก็ตเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวลองพูดตัวอย่างก่อน เช่น หุ้นตัวหนึ่งเขาบอกชื่อมานะ มีอัตรากำไรสุทธิ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าเขาเน้นปริมาณเยอะแต่เอากำไรน้อย
ครับ
แบบนี้เมื่อขึ้นดอกเบี้ยเขาจะลำบากแย่เลยไหมครับ ในขณะที่หนี้เยอะแบบนั้น อ๋อ
พี่คิดว่า <coughs> คำถามเนี้ยเหมือนพยายามจะหาทางลัดอะเบิร์ต <coughs> พยายามจะหาทางลัดแล้วก็พุ่งเป้าไปที่เชิงปริมาณเป็นหลัก
อืม อา
เข้าใจปะคือเหมือนแบบหาทางลัดก็คือว่า เนี่ย ถ้ารู้ว่าได้สูตรลับมานะนึกออกไหมสูตรลับ สูตรลับ ถ้าได้สูตรลับมานะ เอาอันนี้หารอันนี้ปุ๊บ อ๋ออันนี้มากกว่า แปลว่าดีกว่า ก็ได้รู้เลยว่าต้องเลือกหุ้นกลุ่มนี้ อารมณ์เนี้ยนึกออกปะ
ไม่ แต่ แต่จริง ๆ ผม ผมแอบรู้สึกว่าเขาก็มีเหมือน logic อยู่เบื้องหลังนะ คือเหมือนกับว่า ถ้าพวกกำไรสุทธิน้อย ๆ แล้ว แต่เขาไม่ได้เขียนอะนะ แต่ถ้าพวกกำไรสุทธิ สุทธิน้อย ๆ เอ๊ย อัตรากำไรน้อย ๆ แล้วมีหนี้เยอะ ๆ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดช่วงเงินเฟ้อเนี่ย เดี๋ยวดอกเบี้ยมันขึ้น พวกนี้ก็จะมีปัญหา
พี่ว่าไม่เกี่ยวไง
อ๋อ ครับ
เออพี่ว่าไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นแค่ ส่วนหนึ่งเหรอ?
เป็นแค่ลักษณะธุรกิจเฉยๆ เป็นแค่ลักษณะธุรกิจ
อ๋อ
คือลักษณะธุรกิจเนี่ยเบิร์ตมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เช่น มันจะเป็นธุรกิจที่มีอัตรากำไรต่ำอยู่แล้ว มันจะให้เขาเปลี่ยนยังไง ใช่ปะ อันนั้นน่ะสำหรับพี่เรียกว่าธรรมชาติธุรกิจ
อืม
แต่ถามว่า อ้าว แล้วถ้าอัตรากำไรมัน เอ้ย อัตราดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้น คนที่มีอัตรากำไรสุทธิต่ำๆทำยังไง อ่า คำถามคือพี่บอกว่าธุรกิจที่ดี สามารถฝ่าภาวะเงินเฟ้อได้ดี คือธุรกิจที่มันเป็นเชิงคุณภาพเบิร์ต ไม่ใช่เชิงปริมาณ มันเป็นเชิงคุณภาพ มันอยู่ที่ว่า <coughs> สินค้าชนิดนั้นครับเบิร์ต สามารถขึ้นราคาหรือผลักภาระเงินเฟ้อไปที่ผู้บริโภคได้หรือเปล่า
อืม
ถูกต้องไหม คำถามสมมุติครับเขามีอัตราสุทธิต่ำมากเลย แค่ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะ แต่เขามีความสามารถครับ เขามีแบรนด์สินค้าที่ที่แข็งแรงมาก สามารถผลักภาระเงินเฟ้อนั้น คำถามคือภาวะเงินเฟ้อเกิดอะไรขึ้น ต้นทุนสูงขึ้นใช่ไหมฮะ ถูกปะ
ครับ
เงินเฟ้อสูง ต้นทุนก็สูงขึ้น ค่าน้ำมันสูงขึ้นใช่ไหมต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ถ้าแบรนด์สินค้าเขาแข็งแรงมาก สามารถผลักภาระเงินเฟ้อนั้นน่ะทั้งหมดไปที่ผู้บริโภคได้หมดคำถามอัตรากำไรที่น้อยอ่ะมีปัญหาไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไงครับ ใช่ไง มันเลยไม่เกี่ยวกันไงนึกออกไหม
อืม
ตรงกันข้าม ถ้าคุณมีอัตรากำไรสูงมากๆ แต่ต้นทุนคุณสูงขึ้น แล้วคุณไม่สามารถผลักภาระเงินเฟ้อไปที่ผู้บริโภคได้กำไรคุณลดเลยนะ
ครับ
นะแล้วมันไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับอัตรากำไรโดยสิ้นเชิงครับ
อา แล้ว แล้วนี่ผมถามผมเองแล้ว แล้วถ้าบริษัทที่มีหนี้เยอะ ๆ อะ ก็จะเสี่ยงกว่าใช่เปล่า?
ก็ <coughs> ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามคือเงินเฟ้อหรืออัตราดอกเบี้ยเพิ่ม เอาไหน <coughs> คือสุดท้ายพี่เชื่อว่ามันคนละประเด็นกัน ถึงแม้ว่ามันมีโอกาสที่จะเกี่ยวเนื่องกัน
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่เอฟเฟกต์อ่ะมันคนละประเด็นกัน เงินเฟ้อคือทำให้ต้นทุนสูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ย <coughs> จะทำให้ต้นทุนเอ่อดอกเบี้ยสูงขึ้น ถูกต้องไหมฮะ มันคนละประเด็นกัน
ครับ
ถ้าเราบอกว่าถ้าบริษัทที่มีหนี้เยอะๆ แน่นอนว่าถ้าดอกอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะฮะ ก็อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะก่อน อาจจะมีภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นได้ครับ แต่ต้องไปดูลึกๆครับเบิร์ดว่าไอ้หนี้เยอะๆที่ว่าเนี่ยมันเป็นหนี้ชนิดไหนครับหนึ่งหนี้ลอยตัวหรือสองดอกเบี้ยคงที่
โอ้โฮอืม
อ่าถูกปะดอกเบี้ยคงที่เช่นอะไรครับหุ้นกู้ไงเบิร์ด
ๆ อืม
ถ้ามีหุ้นกู้แบบ <coughs> สมมติหนี้ทั้งหมดเบิร์ดหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้หุ้นกู้คำถามดอกเบี้ยขึ้นต้องกลัวไหมครับ
ไม่
ไม่ครับดอกเบี้ยคงที่ไปแล้วครับ
อืม
ใช่เห็นปะ <coughs> มันคนละเรื่องกันเห็นไหม
อืม ๆ เข้าใจแล้ว คือมัน ก็คือสรุปเงินเฟ้อก็จะ เอฟเฟกต์ต้นทุน ส่วนไอ้อัตราดอกเบี้ยเพิ่มก็จะเอฟเฟกต์ไอ้ยอดหนี้ที่เป็น
ใช่ ดอกเบี้ยจ่าย ใช่
ดอกเบี้ยลอยตัว
ใช
แต่พว่กนี้ก็จะมีประเด็นอื่นอีกว่า
ใช่
ถ้าเป็นต้นทุนเนี่ยเขาผลักภาระให้ผู้บริโภคได้หรือเปล่า
ใช่
อะไรงี้อีก
ใช่
อืม ๆ
แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ดังนั้นนะครับ <coughs> ภาวะเงินเฟ้อนะครับเบิร์ตโดยธรรมชาติเลยนะครับมักจะกระทบกับบริษัทที่หนึ่งไม่สามคือแบบว่ามีการแทรกแซงภาครัฐ
ครับ
มีการแทรกแซงภาครัฐคือว่า <coughs> ภาครัฐเนี่ย limit นะแทรกแซงราคานะว่าเฮ้ยต้องขายราคานี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะกระทบเพราะว่าต้นทุนเพิ่มไงต้นทุนเพิ่มแต่ผลักภาระไม่ได้อ่ะหนึ่งละหรือสองเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีอำนาจต่อรองต่ำมีอำนาจต่อรองกับลูกค้าต่ำกลุ่มนี้ก็ยังไม่สามารถขึ้นราคาได้เช่นกันนึกออกปะ
อืม อ๋อ อืม
อืม <coughs> ก็จะกระทบ
อ่าโอเคจริงๆท่านนี้เขามีคำถามครับข้อหนึ่งแต่มีข้อหนึ่งข้อเดียว <chuckles> ไปไล่ตามเช็คละไปไล่ตามเช็คในช่องละก็มีข้อหนึ่งข้อเดียวน้องไม่ได้ capture มาขาดถ้าถ้าถาม
ตอนแรกอะ
ตกหล่นก็ถามเพิ่มมาได้นะฮะ
ตอนแรกอะคงกะว่า <clears throat> จะแบ่งเป็นข้อย่อยแหละดูแล้วนะหนึ่งสองสามประมาณนี้
อ๋อ
ถามไปถามมาอ้าวอยู่ในข้อเดียวกันหมดเลย <chuckles>
<laughs> อ่ะคำถามต่อมา